สวัสดี เรื่องของมนุษย์ ขอให้พากันเข้าใจว่า มันจะมีความวุ่นวาย อยู่ตลอดเวลา เพราะอะไร เพราะว่ากิเลสสามกอง ที่ทำให้เขาต้องวุ่นวาย กิเลสสามกองนั้นคือความโลภความโกรธความหลง และราคะโทสะโมหะก็คือ ราคะความกำหนัดยินดีโทสะความโกรธโมหะความหลง สามประการนี้ นะมันทำให้มนุษย์อยู่สุขไม่ได้ เรามาคิดว่าในเมื่อควรมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วมันก็น่าจะสบายแต่มันก็ไม่สบาย มีหมื่นล้านแสนล้านก็นึกว่าจะสบายนั่งกินนอนกินไปก็ได้ แสงก็ไม่สบายเพราะว่า ตัณหาคือความทะเยอทะยาน ภายในจิตใจนั้น มันระงับไม่ได้ อยากใหญ่อยากโตอยากดีอยากมีอยากเป็น เป็นนี่แล้วก็ไม่อยากเป็นนู่นเป็นนู่นแล้วก็อยากเป็นต่อไป นี่คือความไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า นัตถิตัณหาสมานัตถี แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี มหาสมุทรโลกกว้างใหญ่ที่สุดแล้ว ก็ยังไม่เท่าตัณหาของมนุษย์ เพราะฉะนั้น หนทางที่ดีก็คือหาทางลด ความโลภความโกรธความหลง สามอย่างเนี่ย ถึงแม้ว่าไม่หมดแต่ก็ให้ลดระดับลงไป เมื่อลดระดับลงไปแล้วความอยู่เย็นเป็นสุขของมนุษย์ก็จะมีขึ้นตามลำดับ เพราะว่าการที่จะพากัน ลดระดับความโลภความโกรธความหลงเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะความอยากนี่มันมีอยู่ในตัวมนุษย์นี่มัน แทบที่จะปิดกันมิด เรียกว่าถมจนกระทั่งไม่รู้ว่า มันจะท่วมหัวเราไปเท่าไหร่แล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราจะหาหนทางแก้เนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องยาก แต่ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ได้แนะนำไว้แล้ว ว่าจะแก้ความโลภก็แก้ด้วยความเสียสละ จะแก้ด้วยความโกรธเนี่ยก็ ด้วยความที่จิตใจมีศีลธรรม จะแก้ความหลงก็ด้วยสมาธิอย่างนี้เป็นต้น เพราะว่า เมื่อมีแล้วก็เฉลี่ยเจือจาน ตั้งจิตให้เป็นเมตตา ทำสาธารณกุศล ให้มันเป็นผลเป็นประโยชน์ ให้ชาวเบื้องบ้านชาวเมืองเขาได้รับความสุขด้วยความที่เรามีความร่ำรวย อย่างนี้ก็เรียกว่าเริ่มที่จะลดความโลภลง และถ้าหากว่า เรามีจิตใจโทโสโมโหโทโสมากนัก เราก็พยายามทำศีลของเราให้ปรากฏ จะเป็นศีลห้าก็ได้ศีลแปดก็ได้ศีลสิบก็ได้ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ได้ อันนี้ก็จะลด ระดับลงอีกระดับหนึ่งไม่ให้เราโกรธมากจนเกินไป และ ในที่สุด พระพุทธเจ้าก็แนะให้ว่าจะแก้ความหลงก็ต้องทำสมาธิ เพราะสมาธิเป็นหนทางที่ จะทำให้จิตมีพลัง ในขณะนี้จิตของมนุษย์ทั้งหลาย เมื่อมีความโลภความโกรธมากแล้ว จิตมันก็ขาดพลัง เมื่อขาดพลังแล้วก็ขาดการควบคุมจิตใจ เมื่อขาดการควบคุมจิตใจแล้วมันก็ทำอะไรตามอำเภอใจ เมื่อทำตามอำเภอใจแล้วมันก็เป็นเรื่อง เอ่อเกิดขึ้นมามีความ อาฆาตแค้นมีความโกรธมีความพยาบาทมีความอาฆาตมีความจองเวรมันก็เป็นเรื่องที่จะต้องเป็นการต่อสู้กันด้วยกิเลส ก็ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ถ้าหากว่าเมื่อมาทำสมาธิแล้ว ได้พลังจิตพลังจิตก็สามารถควบคุมจิตใจได้อันนี้เป็นประการสำคัญ เมื่อเป็นเช่นนั้น แม้ว่าความโลภก็มีความโกรธก็มีความหลงก็มีเราก็ยังมีหนทางแก้ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่แก้ บางคนนี่มีความโลภกลัวจะความโลภจะหาย บางคนมีความโกรธกลัวความโกรธจะหาย บางคนมีความหลงกลัวความหลงจะหาย สร้างความหลงเพิ่มขึ้น สร้างความโกรธเพิ่มขึ้น สร้างความโลภเพิ่มขึ้น อย่างนี้มันก็ต้องถึงจุดที่เกิดการแตกหัก แตกหักก็คือการล่มละลาย เพราะฉะนั้น คำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเป็นของดีวิเศษ สามารถที่จะแก้ ต้นเหตุ ของความวุ่นวายของโลกได้ สวัสดี
สาธุ